นะ ไปเจอกัน
อ๋อ
จะ
โอ้
ต้นมันสะอาด
ไอ้นี่ต้นมันสะอาด
ค่ะ
เจ๊
ต้นมันสวย แถวนู้นเขาใช้ไงเขาก็เลยคุยใส่เขาไม่รู้หรอกว่าเราใช้เหมือนกัน
อ๋อเขาไม่รู้ว่าเราใช้
ใช่ เขาไม่รู้หรอกว่าเราใช้ อันไหนเอาไว้น้อยๆแล้วมันก็เริ่มสวยเราก็ไม่อยากเอาไว้เยอะ
โอ้เจ๊ไว้แบกอย่างนี้ไหวเนี่ย
ไหว
ฮะไหวนะ
หนูถึง
ฮะฮะ ฮะ โอ้โหไอ้ ไอ้ อันนี้
เราดึงเรากลัวเปลือกหนาเราก็ต้องเอาไว้ดึงกัน
ใช่
มันปีแรกไง
อย่างนี้โอ้โหเจ๊ทำไมใหญ่เนี่ยเนี่ยเนี่ย
อันนี้ปีแรกใช่ไหมคะ
ปีแรก
โอ้ปีแรกได้ขนาดนี้เลย
อันนี้ปีแรก
กี่ลูกเนี่ยสามหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ด สิบสองสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ด
สามปีเนาะ ทุเรียนสามปี
สามปีสี่
ก็ต้นมันขนาดนี้มันก็แบกไม่ไหวแล้วเจ๊
สามปีสี่เดือนอ๋อ
สามปีสี่
ขนาดนี้กำลังแบกเลยครับเพราะว่ามัน
ก็เดี๋ยวฝากจะอะไรเราก็เหลือสักสิบห้าลูก
ก็ อย่างเก่งก็แตกอีกตัดอีกสอง มันถ้าไม่นั่นก็ไม่ได้ว่าตอนนี้ทุเรียนมันจะเป็นตูดหัวจูกก่อนเดี๋ยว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 พออีกหน่อยมันก็
เดี๋ยว เดี๋ยวอีกเดี๋ยวอีกเดือนหนึ่งมาดูใหม่
ครับอีกเดือนหนึ่งมันก็จะไม่มีละเบ่งภูละ
<laughs> ปีที่แล้วก็แบบเนี้ย
อืม
ครับมันเป็นแบบนี้
เดี๋ยว เดี๋ยวเขาก็จะเริ่มเรียกเนื้อแล้ว
อ่าถ้าเรียกเนื้อปุ๊บจะ
ตอนนี้ยังให้เม็ดมันเต็มที่ก่อน
ไปใส่ปุ๋ยทางดินสูตรท้ายสูง
ใช่ใช่
เด็กฮะ
ใช่
ท้ายสูงครับ
ตอนนี้ก็ใส่ใส่อยู่
ท้ายตัวนั้นเบ่ง
ใส่สองรอบแล้ว
ลุลุงเขาไปไหนเนี่ย
นอนพักเพิ่งจะมา
นอนพักไม่ไหวสอยลูกออกไม่ไหว
ไม่หรอกเขาทำงานหลายอย่าง เมื่อวานไปจันทบุรีมาเมื่อเช้าไปชลบุรีมา
ไม่ไม่ต้องกลัวว่ามันจะไม่นั่นเลยเนาะเจ๊เนาะ
ไม่ต้องกลัว
เนาะดูดิใหญ่เนี่ยเบ่งเยอะ
เพราะว่าปีที่แล้วหนูทำอ่ะแบบนี้เนี่ยแล้วพอตอนออกเปลือกบางเจี๊ยบ
ฮะ ใช่ไหม
ใช่
เนี่ยดอกอย่างเงี้ยเจ๊ไม่ต้องเอาแล้วเนี่ย
เปลือกบางเจี๊ยบเพราะว่า
เอาแล้วเนี่ย ให้มันไปเลี้ยงลูกอย่างเดียวเนี่ยอย่างเงี้ย
หนูก็ไล่ดึงดึงอยู่แต่เวลาเราน้อย
เนี่ยไล่ดึง ไล่ดึงดอกไล่ดึงดอกทิ้งเพราะไม่นั่นเดี๋ยวเขาก็จะไปเลี้ยง
อืม
เดี๋ยวไปแย่งอาหารหมด
ลูกไม่ได้ไปแย่งอาหารเขา ต้นโห
ต้นสวย
ต้นเขาไม่โตแต่เขาแต่มันก็แบกได้ขนาดนี้พอสมควรนะเจ๊นะ
สมบูรณ์เราใช้ไอเนี่ยอินทรีย์มั่งอะไรมั่ง
ใช่ แล้วต้นไม่ไม่ไม่มีปัญหา
สมควรกับมัน
ครับ มูซานเนี่ยผมเห็นมันขึ้นลูกสวยแต่วันนั้นผมไปลูกเข้า นิดเดียว
เดี๋ยวไปดูใหม่
ครับเดี๋ยวอยากไปดูจังเลย
จากวันนั้นวันนี้กี่วันอะ
ให้ผมมาไม่กี่วันเองเนี่ยเจ๊โตขนาดนี้วันนั้นผมมาลูกเท่าไข่
เดี๋ยววันนี้อาจารย์ไปดูใหญ่กว่านี้แล้วอะ
ไข่ห่าน นะ
เนี่ยใหญ่กว่าลูกนี้แล้วอะ
เนาะ อันนั้นมันลูกมันลูกมันกิโลแล้วเนี่ย
เพราะ เพราะว่าอย่างถ้าเราไม่ ถ้าเราไม่เอาไว้เดี่ยวๆถ้าเรา
โอ้ยดกนุ่นอันน่ะสอย
อืม
นาน
ไม่เอาไว้เดี่ยวๆมันจะ
เอาสอยตึง
ไอ้นี่
แหมไม่เสียดายเลยนะ
เสียดายเสียดายใจจะขาด
สอยเอาเสียดายใจจะขาดเดี๋ยวจะสู้ไม่ไหว
เสียดายใจจะขาด
เนี่ย ถอย
เสียดายใจจะขาดแต่ก็ต้องจำเป็น
ไหนดู
ชาวสวนเอาออกลูกนึงก็เนี่ยรอยหนูสอยออกนะเนี่ยทั้งนั้นเนี่ยแล้ว
ถอยออกทางนั้นนะเจ๊
แล้วมันก็มาแตกแขนงอีกเนี่ย
ลูกขั้ว ใหญ่ จำเป็นต้องถอยออกเพราะว่าเดี๋ยวมันจะไม่ไหว
จำเป็นว่า สายออกไปต้นหนึ่งประมาณยี่สิบแล้ว
เสียดายไหม ฮะ เอาแค่นี้พอแล้วเพราะว่าต้นเราเราทุเรียนปีแรก
อืม ปีแรก
ครับ ผลงานของ อาร์ ดี สองห้าหนึ่งไม่ต้องกลัวแล้วเจ๊
สามปีสี่เดือนเนาะได้เก็บลูกแล้วอะ
ติดใจ นะ
จ้ะ
ปีที่แล้วทำได้แล้ว
ทำได้
ทุเรียนมือใหม่ทำมือใหม่
ปีที่แล้วได้สวย
ลูกเป็นกิโลแล้วเนี่ย ต้องตัดทิ้งอ่ะ ถอยครั้งสุดท้ายนั่น
อืม
<laughs> เอา
พอตอนแล้วต้องงานมันต้องมีตามมาอีกแขนงมันจะแตก
<laughs> ไปเรื่อยนะคนสวนอย่างเงี้ย
อืม
เอาเป็ดออกเรื่อยๆ
เห็นไหม ชุดนี้ก็ไล่ชุดสุดท้ายแล้ว
นี่ทุกสุดท้ายแล้วเนาะ
จ้ะเพราะว่ามันหก
อย่างนี้เนี่ยมีปัญหาเนี่ยแตกใบอ่อนอย่างนี้ไม่ต้องกลัวแล้วครับสบาย
ฉีดแล้ว ฉีดไล่ฉีดไล่ให้แก่แล้ว
สบายแล้วไม่กลัว ฉีดไล่แก่ไม่ต้องกลัว เนี่ย สวยแล้ว
ฉีดไล่ให้แก่แล้ว
สาม เมื่อวานจันทร์เมื่อวานจันทร์เขาตัดกันสองร้อยสิบบาทนะครับ
ไอ้ จ้ะเพราะว่าอันนั้นจะเป็นทุเรียนตั้งแต่
อ่าครั้งปี
ทั้งปี
มันมัน
เนี่ยอย่างเนี้ยมันก็ไม่น่าสวย
เดี๋ยวดู
แต่มัน
เจ๊แขวนเถอะเสียดายมันเนี่ยเงินทั้งนั้นนะเจ๊
มันก็ มันก็ยั่วใจเรา
ฮ่ายั่วใจยั่วใจ
ลูกค้า
เสียดายฮะ
ลูกค้าไม่มาหมดเลย
ทำไมอ่ะ
เสียดาย
เสียดายไม่อยากดู
ตอนตัดทิ้งเนี่ยเสียดาย
เนาะ โอ้
ตอนตัดทิ้งเนี่ยเขาเสียดายมากเลยแต่ก็ต้องตัด
ผมมาลูกเท่าไข่
จ้ะ
เนี่ยมาไม่กี่วันมานี่ลูกเป็นกิโลละถ้าถึงตอนนี้มันจะโตเร็วนะอันนี้คือขั้วสามลูก โอ้โห
เดี๋ยวอีกเดือนหนึ่งมาดูใหม่
อีกเดือนหนึ่งไม่มีตุด คุณขวดนมแล้ว เอ้า
อือหือ
เดือนนึงมาดู
ทิ้งเงินทิ้งเอาเงินทิ้งนะ
เรา
น้องนอนแจ้ขาเขาไว้เลย
ทิ้งก็ลูกละสามร้อยอ่ะ
อะ
ที่ทิ้งไปเนี่ยลูกละสามร้อย
ทิ้งไปลูกสามร้อยนะคิดตังค์ได้เลยเนาะ
จ้ะคิดตังค์ได้เลย
ต้นทุเรียนสามปีแล้วก็โอ้โหต้นไม่โตเท่าไหร่ก็ดู ทำเงินให้เราขนาดไหนเอ้านี่หมูไหมเหรอ
ยังยังไม่ถึง
เป็นไร
แปดสิบลูก
ฮะ
แปดสิบ
ต้นนี้แปดสิบ
ลุง แปดสิบลูก นี่ลุงเอามาแปดสิบลูกจริงๆอ่ะ
แปดสิบแล้วเดี๋ยวจะต้องเอาไอ้ลูกก็
ฮะ
ลูกขอดขอดออกสมั่งเดี๋ยวให้กระปุ่มขึ้นเดี๋ยวเอา
จริงๆไม่ต้องแล้วลุงเนี่ยมันขึ้นมามันเดี๋ยวมันก็เข้าไอ้นี่แล้วเดี๋ยวมันก็เดี๋ยวมันก็เบ่งคูแล้วเนี่ย เนี่ยก็ต้นมันสะอาดลุงเนี่ยต้น
อืม
เนาะ ต้นไม่มีเขียวเลย
อืม
ก็ลุงพ่นอาดีทีตอนพ่นมันเปียกเลยอะครับ สวยอ่ะ
เนี่ยฉีดใส่ไปขวด
ฮะ
ฉีดถังใส่ไปขวดนึง
โอ้ถังหนึ่งใส่ขวดนึง <laughs> ทีนี้ติดบ้าพอใจเลยแปลกนะ โอ้ย เนี่ยต้นเขาไม่มีเขียวอ่ะ
ก็สิบลังปีนี้หมดไปแล้วเหลือลังเดียวเนี่ย
ลุงใช้สิบลังแล้วเว้ย
เออ
นี่เอามาให้ห้าลังไหมอ่ะ เอ้ยดูดูดูต้นนู้น
มันลาดด้วย
ขอขอดูต้นนู้นหน่อย
มันลาดโคนด้วยฮะ
อ๋อราดโคนด้วยป้องกันพวกโคนเน่าลุงต้นนู้นเป็นไงนะ
ตอนตอนตอนน้ำท่วมอ่ะตอนน้ำท่วม
อ๋อ
ตอนน้ำท่วมมาลาดโคนแล้วโคนโคนเลยนะ
นี่ต้นละขวดเลยลุงราดราดดินนะ
โคน เออ
อ๋อ ตอนนั้นน้ำมันหลากมาใช่ไหมน้ำมันท่วมแล้วเอาอยู่
นี่ต้น เนี่ย เออ
เอาอยู่แล้วมันก็ติดลูกด้วยสิ ลุง
ต้นต้นเนี่ย ต้นเนี่ยลาดไปตรง
ฮะ
มันไม่มันท่วมหมดเลย
แล้วลุงราดกี่ครั้งอ่ะ
เวลาไปครั้ง
เอาอาดีราดกี่ครั้ง
ครั้ง
ครั้งนึง
เนี่ยต้นไหนมันนานกว่าสองครั้ง
ลุงสิบสิบลังมันก็คุ้ม
อืม
ก็มันไม่เป็นรากโคนเน่าเลย
เออตอนนี้คนเน่าอ่ะ
ไม่ไม่ไม่เน่าเนาะลุงเนาะ
ไม่เน่า
บางคนเขาไม่เชื่อมั่นนะ
อืม
เนี่ยดูสิ ลุง
ตรงตรงยาวเนี่ยเวลามันขึ้นภูแล้วมันจะโตเร็ว
กับ ใช่มันยาวอย่างนี้เดี๋ยวมันขึ้นภูมันจะโต
อ่า โตมันจะโต
ตอนนี้ตูดมันแหลมก่อน
เออ
เพราะว่าเดี๋ยวเดี๋ยวตูดมันเดี๋ยวมันขยายปุ๊บมันตูดมันจะจะ
แล้ว แล้วมันมันแก่เร็วด้วย
จะแก่เร็วนะ
อืม
ถ้าอย่างนี้ใช่ไหม ครับ สิ้นมีนาจบปลายเดือนมีนาได้ตัดแล้วหมอนทองชุดนี้ แล้วเอาไว้ตั้งกี่ลูกเนี่ยสี่ลูกกูกิ่งแค่แขนเนี่ยปีหน้าจะไหวไหมเนี่ย
ไหว
บางบางคนถ้านั่นเขาจะไว้แค่สองลูกนะ
จนเนี่ยมันจะตายอยู่แล้วเนี่ยใบมันลงไปหมดแล้ว
เออแต่มันอัดลูกขึ้นมาได้
ลงมันฟื้นมาได้
สุดยอด ลุงใช้ของผมมาตั้งแต่ปีหกหนึ่งอะ แล้วต้นมันเขียวที่ไหนแล้วเนี่ยขนาดน้ำท่วมยังไม่ตาย <laughs> แน่นอนแหมใช้ลาดต้นละขวดเลยใจถึงหน้าดู
<laughs>
<laughs> ใส่น้ำใส่บัวนะลุงใส่บัวแล้วก็ราด
บัวใส่บัวล่ะ
ใส่ใส่บัวแล้วเอาอะมิโนอะมิโนอาดีใส่บัวแล้วก็ลดราดทำทำโคนให้สะอาดนะทำโคนให้สะอาดแล้วก็ราดลงไปเลย เนี่ยไม่มีอาการที่จะมีรากเน่าโคนเน่าเลยนะลุงเนาะ
ตัวนี้มันก็จะตายแล้วนะ
ต้นจะตายมันฟื้นมาหมดเนี่ย
อืม
เนี่ย เนี่ย
แถมมีลูกให้ด้วยเนี่ย
แถมมีลูกให้อีกด้วยแหม่ สุดยอดเนี่ยบางคนเขาไม่ค่อยเชื่อไปเชื่อออนไลน์มาเยอะแยะเนี่ยของเราเนี่ยแค่นี้ก็พอแล้ว ทุเรียนใหม่ยอดตั้งปิ้ง